สวัสดีค่ะ คืนนี้จ๋าก็จะมาลงคลิปเกี่ยวกับการเย็บประกอบหัวของตุ๊กตานะคะ จ๋าทำข้างนี้เอาไว้แล้ว หนึ่งที่ สองที่ และสามที่ค่ะ ข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็มาเย็บประกอบข้างนี้ เหมือนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ยังไม่จบแค่ตรงนี้นะคะ ยังมีข้างหลังที่ต้องนี่ประกอบอีก หัวของตุ๊กตานะคะ ข้าวปั้น ไม่ใช่เรื่องของเราลูก การเย็บประกอบหัวของตุ๊กตานะคะ ก็อย่างที่เคยบอกค่ะว่ารายได้ตรงนี้ ไม่ได้มาก แค่พอได้ซื้ออาหารให้น้องหมาน้องแมว แต่คนเรามันต้องทำงานเนาะ ได้มากได้น้อยก็ต้องทำกันไป จ๋าก็จะนั่งเย็บแบบนี้ค่ะ จนกว่าจะหมด มีกี่ร้อยตัว เปลี่ยนสีบ้าง ปกติจ๋าก็จะทำสีใดสีหนึ่งหมดไปเลย แต่วันนี้ลงคลิปนะคะ ก็ทำหลายๆสีให้เห็น หลายขั้นตอนค่ะ ก็จะเสร็จชิ้นส่วนหัว ชิ้นส่วนมือ เท้า ลำตัว เย็บเสร็จแล้ว ต้องมากลับด้านให้ถูกอีก ถึงจะได้ส่งงานกันไป ก็มีเม้นต์นะคะ บอกว่าอยากให้จ๋าทำนั่นทำนี่ คลิปแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งจ๋าก็รับไว้พิจารณานะคะ แต่ว่ายังอยากจะบอกว่ายังจ๋าทำงานตรงนี้อยู่เนี่ย เย็บตุ๊กตา ถ้าจะให้จ๋าไปทำคลิปเย็บผ้าม่าน งานตรงนี้ก็จะไม่เสร็จ ซึ่งเรารับผิดชอบอยู่เราก็ต้องส่งให้ทัน เอาไว้ถ้าว่างจริงๆอ่ะ จ๋าจะทำให้นะคะ จ๋าก็อยากจะลงคลิปที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ เพราะว่าได้คลิปด้วย ได้งานที่ทำไปด้วย ขอให้เข้าใจจ๋านิดนึง ไม่ใช่ว่ายิงหรือว่าเล่นตัวอะไร แต่กลัวว่าไปทำตรงนั้นแล้ว ทำคลิปแบบนั้นแล้ว งานที่ตัวเองรับผิดชอบจะเสร็จส่งไม่ทันค่ะ คืนนี้จ๋าก็จะเย็บประกอบหัวตุ๊กตาไป จนกว่าจะง่วง นอน ทำอยู่กับบ้าน จะเลิกตอนไหนก็ได้ ที่ตัวเองคิดว่า ไม่ไหวละ พักก่อน แต่ทุกชั่วโมงนะคะ จ๋าก็จะลุกขึ้นมาเวียนแขน 5 นาที เพราะการนั่งจักรทั้งวันมันล้าค่ะ นั่งทำอยู่บางทีปวดไขข้อเลยนะ แต่ว่า ได้ยินไหม แบบนี้ค่ะ ก็ทุกชั่วโมงจ๋าก็ต้องมาเวียนแขนสัก 5 นาที เพื่อสุขภาพของตัวเอง คืนนี้จ๋าก็จะเย็บประกอบหัวแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ